สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้มาเล่าข่าวต่อเนาะ พอดีได้ไปเห็นนะคะ คลิป ทางช่องวันนะคะ ที่มีอาจารย์ปานเทพกับคุณอุศนี นะคะ ที่มาพูดข่าวสารนั่นแหละค่ะ เกี่ยวกับการมอบอุปกรณ์ให้กับแม่ทัพภาคที่สองนะคะ เพื่อไป นะคะดำเนิน ดูแลบ้านเมืองของเรานั่นแหละว่างั้นเถอะนะ อุปกรณ์ หลายๆอย่างก็คือดีและผลิตในประเทศไทยนะคะ ก็ยินดีด้วยเนาะ แล้วก็ขอบคุณ เจ้าของนะคะ ที่นำไปให้วัสดุต่างๆนี่แหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอุ้ยหลายอย่างเนาะ ทุกคนก็คงเห็นแล้วแหละนะคะ มันมีหลายอย่างมากที่เอาไปมอบให้เนาะ ที่ประชาชนคนไทยเรานี่แหละค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ บริจาคเงินไป อุ้ยตั้งได้เยอะนะคะ ยี่สิบเจ็ด ล้านใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ถ้าจำผิดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ ก็คือพอบริจาคไปเยอะแล้วเพื่อที่ทุกคนร่วมด้วยช่วยกันนี่แหละค่ะ จะปกป้องบ้านเมืองของเรานั่นแหละค่ะ ว่าทำยังไงบ้านเมืองของเราจะมั่นคง ไม่ให้ใครมารุกรานเรานั่นแหละค่ะเนาะ ทีนี้มันก็เลยมีเงินบริจาคเข้าไป แต่ท่านแม่ทัพท่านบอกไม่รับเงินสดเนาะ ก็เลยต้อง เปลี่ยนนะคะ จากเงินสดก็กลายไปเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการลาดตระเวน ใช้ในการ ปกป้องอธิปไตยของประเทศไทยเรานั่นแหละค่ะ มันก็เลยทำให้เราได้เห็นนะคะ ผู้ใจดีด้วยเนาะนะคะ ที่ ผลิต สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเราเนี่ยนะคะเนาะ เพราะมันจะมีหลายบริษัทนะ ที่ผลิตสิ่งของที่เกิดขึ้น ก็คือเขาจะร่วมด้วยกับนะคะ ทหารนั่นแหละค่ะว่า ผลิตอันนี้มาแบบนี้แบบนี้ที่จะอยู่ในกองทัพของเรานั่นแหละค่ะ ในประเทศไทยนั่นแหละค่ะเนาะ แล้วก็ เมื่อก่อนนี้จะได้เห็นไหมคะที่ ผู้หญิงคนหนึ่งน่ะนะคะ ท่านได้ บริษัทของท่านน่ะ คือใหญ่มากและก็ผลิตรถถังส่งออกนอกเห็นไหมคะ ผลิตในประเทศไทยแต่ประเทศนอกใช้รถถังที่ไทยผลิตนั่นแหละค่ะเนาะ อันนั้นก็เป็นความโชคดีของประเทศไทยที่มี สิ่งดีๆในประเทศของเราด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ หรือยังไงทางกองทัพก็คงใช้รถถังที่ท่านผลิตนั่นแหละเนาะ นะคะ เพราะว่ามันอยู่ในประเทศไทยไม่ต้องส่งเข้าส่งออกใช่ไหมคะ ซื้อโดยตรงแล้วก็เข้าประจำการในนะ กรมทหารได้เลยใช่ไหมคะ แล้ววันที่อาจารย์ปานเทพนะคะ มีคนมามอบให้ด้วยเนาะนะคะ คือนำมามอบให้เลย อันนี้ก็ดีใจมากนะคะ นำมามอบถึงที่เลยเนาะ แล้วก็ อาจารย์ประเทพก็มอบให้แม่ทัพภาคที่สองนั่นแหละค่ะ เพื่อไป ในตรงปราสาทตาเมืองธมใช่ไหมคะ แล้วก็ จะมีการนัดกันนะคะ เกี่ยวกับ วันเสาร์ที่จะถึงนี้นะคะ ก็คือจาก นะคะ คุณพี่ที่อยู่อยุธยานั่นแหละค่ะเนาะ ก็จะ รวมกันไปที่ปราสาทตาเมืองธม ใส่ชุดไทยนะคะ ใครก็ได้เนาะที่เป็นคนไทยเรานะถ้าวันนั้นรวมตัวกันได้จริงก็ใส่ชุดไทย ไปเดินที่ปราสาทตาเมือนธมให้กระจายไปทั่ว ทุกพื้นที่นั่นแหละค่ะ อันนี้ก็สนับสนุนนะคะ แล้วก็มันจะมีทีมงานของคุณกันจอมพลังด้วยเนาะที่ไปทำบังเกอร์นั่นแหละค่ะ แล้วทำบังเกอร์ได้หลายอันเลยเนาะ อันนี้ก็ ดีใจกับคนไทยเรานะคะ ที่ร่วมด้วยช่วยกันบริจาคเข้านะคะ กองทุนของคุณกันจอมพลังเพื่อที่จะไปสร้าง นะคะบังเกอร์ตามตะเข็บชายแดนให้ทหารไทยของเรามีความปลอดภัยหรือนักท่องเที่ยวคนไทยของเรานี่แหละค่ะ มีความปลอดภัยที่จะ สบายใจได้ว่าเวลาไปเที่ยวนะคะ มีอะไร มันก็จะมีที่ป้องกันภัยให้เราเนาะอันนี้ก็ดีใจนะคะ เพราะว่า ทำเต็มที่นะคะ ไม่ว่าจะทำถนนทำอะไร มันเป็นอธิปไตยของประเทศไทยเรา มันควรทำอยู่แล้วนะ ในส่วนนั้นนะคะ มายเลิฟ เจ ก็ แล้วมันมีข่าวออกมานั่นแหละค่ะว่า แม่ทัพภาคที่สองท่านพูดเนาะ ถ้านักท่องเที่ยว เขมรกับไทยเราเกิดมีปัญหากันมากๆเนี่ย จะปิดปรับปรุงแล้วก็ จะทำมาตรการต่างๆเกิดขึ้นเพื่อดูแลควบคุมในการเข้าออกนั่นแหละค่ะ ถ้า เขาเรียกอะไรนะ อาจารย์ประเทศก็บอกว่าถ้าอยากได้กำแพงเนี่ยให้บอก อุ้ย มายเลิฟเจเจ อยากให้ทำมากๆเลยนะคะทุกคน หนึ่ง เพราะอะไร พลทหารที่อยู่ประจำการ ตามจุดต่างๆ ตามตะเข็บชายแดนไทยเขมรเนี่ย เขาจะได้ปลอดภัยค่ะ เรามีกล้องวงจรปิดมากมายที่ผลิตในประเทศไทยด้วยอะ สร้างกำแพงเสร็จเนี่ย นะคะ จะกี่เมตรก็ว่าไป ตั้งเสาขึ้นสูงๆ เพื่อส่องว่าใครจะมาลุกล้ำ เราสามารถรู้ได้เลยว่า ใครเข้ามาในอธิปไตยของไทยเรานะคะ เนี่ยมันทำให้เราเห็น เราไม่ต้องส่องไปหาเขา แค่เราทำแล้วหักให้หัวมันน่ะส่องตรงกำแพง ยาวไปตลอดแนวเรานั่นแหละค่ะว่า ถ้าเขาบอกว่าเราจะ ติดกล้องวงจรแล้วมีปัญหาที่จะส่องกล้องไปทางเขาเนี่ย เราไม่ต้องส่อง ให้เห็นเลยว่าหัวกล้องมันหักลงตรงกำแพงของเราที่เราสร้างน่ะ มันจะได้ไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ เนี่ยทำอย่างนี้ตลอดแนว นะคะ สอง สองร้อยเมตร เสาหนึ่งอีกสองร้อยเมตร คือกล้องวงจรปิดมันสา- สามารถสายได้ใช่ไหมคะว่าเออตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ต้องเอากล้องที่มันประจำ ว่า ความกว้างของมันน่ะ ส่องถึงตรงไหนก็คือ ระนาบกับกำแพงของเรา เพื่อเราจะได้ไม่คลาดสายตาว่า ใครจะมาปีนกำแพง ใครจะมาขุดใต้กำแพงนะคะ ตรงนั้นเราก็จะได้มีหลักฐานมัดชัดเจนนั่นแหละค่ะ แล้วมันเป็น สิ่งที่ปลอดภัยให้กับพลทหารทั้งหลายที่ไปประจำการตรงนั้น เวลาทำงานทำอะไรเขาก็จะได้สบายใจว่าเขามีความปลอดภัยมาก จะไม่ถูกนะคะเขมรลักลอบเข้ามาวางทุ่นน้อยหนาได้อีก ใช่ไหมคะทุกคน อย่าลืมว่าปราสาทตาเมืองธมเนี่ย แต่ก่อน เลยตรงไอ้ต้นขี้เหล็กเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นแผ่นดินไทยไปสามร้อยเมตรนะ สามร้อยสี่ร้อยเมตรนั่นแหละ ทหารเขมรเข้ามาประจำการแล้วตั้งฐานตรงนั้นเลย ไทยเราถอยมาถอยมาจนติดกำแพง นะคะจนติดรั้วของ ปราสาทตาเมืองธมนั่นแหละ มันก็ควรจะเอาแผ่นดินเราตรงนั้นไอ้สามร้อยเมตรกลับมาด้วย ค่อยสร้างกำแพงใช่ไหมคะทุกคน มันจะได้แผ่นดินเรากลับขึ้นมา แล้วตามตะเข็บชายแดนที่ มายเลิฟเจ บอกนะสามสิบกว่าจุดนะนะคะสามแปด สามเก้าจุดที่เขมรยึดไปนะรวมถึงภูมะเขือเข้ามายึดไม่รู้กี่ร้อยกิโลเมตรนะทหารไม่กล้าแม้แต่จะเอาคนไทยหรือนักข่าวเข้าไปดูพื้นที่เลยว่าเขาคุมถึงตรงไหน อย่าลืมว่ากระเช้าที่เขาเอาขึ้นมานะ นะคะที่ มายเลิฟเจ เจ เห็นน่ะที่เขมรมันถ่ายแล้วลงสื่อโซเชียลเนี่ย ยืนถ่ายที่กระเช้ากระเช้าหนึ่งน่ะส่องกล้องสาดไปอ่ะ ไปเจอไอ้รั้วไอ้เส้นลวดของกระเช้าอีกสองกระเช้า อย่าลืมว่ากระเช้าหนึ่งมันจะมีสี่เส้นเราเห็นตรงนั้นแล้วสี่แล้วถัดจากตรงนั้นไปอีกมันก็จะเป็นเส้นลวดขึ้นอีกแต่ว่ามันไกลแล้วเรามองเห็นแค่เส้นแค่เส้นลวดขึ้นมาเพิ่มนะ ก็เท่ากับว่ากระเช้าที่ขึ้นภูมะเขือไปนะ เป็นสามกระเช้าแล้วแล้วกระเช้าหนึ่งขนคนได้ห้าหกคนเอาคิดดูค่ะทุกคนเขาอยู่ข้างล่างมองลงไปสุดลูกหูลูกตา ไม่เห็นแม้แต่หัวคนนะ นะคะ ต้นไม้ต้นเล็กๆยังอยู่ข้างล่างที่มองเห็นนะ มันยังสามารถขึ้นมาประจำการมายึดตรงภูมะเขือ แล้วกี่ร้อยเมตรแหละที่เขายึดเข้ามาอย่าบอกว่าเขาอยู่แค่ตะงอยตะงอยตะงอยมันกี่ร้อยเมตรเขาถึงตั้งฐานตรงนั้นได้รวมถึงขนอุปกรณ์ต่างๆนะคะขึ้นมาเพื่อที่จะตั้งฐานตรงนั้นน่ะ เนี่ยแหละทหารไม่ค่อยพูดความจริงให้ประชาชนรู้ บอกเลยค่ะตอนนี้ประชาชนหนุนทหารเต็มที่อะไรที่มันไม่ถูกต้องอะไรที่มันไม่ดีหากคุณสุจริตใจนะคะซื่อสัตย์สุจริตในหน้าที่การงานไม่ฉ้อฉลไม่ก็ไม่โกงเหมือนนะคะใครบางคนเนี่ยเปิดเผยเลยค่ะประชาชนอยู่ข้างคุณแน่นอนเพราะตอนนี้เราอยากให้ประชาธิปไตยของเราเนี่ยอธิปไตยของเราเนี่ย มันมั่นคงถาวร เพื่อ ให้อยู่ชั่วลูกชั่วหลานเรานั่นนะคะเนาะอันนี้ก็พูดประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่พรุ่งนี้เนาะก็หวังว่าคนไทยจะไปเที่ยวปราสาทตาเมืองธมปราสาทตาควายปราสาทตาโคตไอตาเมืองธมตาเมืองโต๊ดตาควายนี่แหละค่ะที่มันกำลังมีประเด็นกันเนี่ย ให้มากๆเพื่อยืนยัน อย่าให้ใคร มาถามเราว่า แน่ใจหรือว่าเป็นบ้านคุณน่ะ ก็มันบ้านของเรา ทำให้เขาเห็นเลย ทำให้เขาประจักษ์เลยว่า นี่คือแผ่นดินไทยชัดเจนไปเลยค่ะเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะคืนนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ